ล่องใต้ไปนครศรีธรรมราช
ที่หน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้มีงานเทศกาลขนมจีนหม้อยักษ์ครั้งที่ 19 งานนี้แขกที่มาร่วมงานมีความสุขแน่นอนครับ เพราะมีการแจกขนมจีนให้ทานฟรี 1,973 กิโล นอกจากนี้ยังมีการทำน้ำยาในหม้อยักษ์ความกว้าง 2 เมตร ลึก 1 เมตร หม้อนี้สามารถใส่น้ำแกงได้ถึง 500 ลิตร ใหญ่จริงๆครับ
มาบ้านชานต้องกินข้าวกันก่อน วันนี้ทุ่งสงมีกิจกรรม
ไฮไลท์ของงานในวันนี้คือการแข่งกินขนมจีน เริ่มด้วยการแข่งขันประเภทเยาวชน หญิงและชายแข่งร่วมกันได้หมด ให้เวลา 10 นาที กินขนมจีนให้หมด 1 กิโล กองเชียร์เยอะมากครับ ยืนเชียร์กันเต็มหน้าเวที ปรากฏว่าใช้เวลาแค่ 5 นาทีครึ่ง หนุ่มคนนี้ก็ทานหมด ได้เงินรางวัล 1,000 บาท ต่อด้วยการแข่งขันประเภทประชาชนหญิงให้เวลา 10 นาที กินขนมจีนให้หมด 2 กิโล บรรยากาศการแข่งขันสนุกมาก บางคนนั่งกิน บางคนยืนกิน บางคนใช้ช้อน บางคนเปิบด้วยมือ กินไปด้วยเต้นไปด้วยก็มี ส่วนคนนี้มีกองเชียร์ขึ้นไปให้กำลังใจข้างๆ หมดเวลาการแข่งขัน ผู้ชนะได้แก่คุณสถิตพรวงกรธรรมรงค์ คนที่พาหางเครื่องขึ้นมาเชียร์นี่แหละครับทานได้1 กิโล 2 ขีดครับ
ขนมจีน 2 กิโลกินหมดภายใน 5 นาที เพราะขนมจีนไม่ต้องเคี้ยวครับ เข้าปากก็ไหลลงคอเลย